วันนี้ไปใช้ชีวิตไปคบกับใคร ก็คงได้รู้ใจคน ถ้ามันจะไม่ได้ใจใคร ก็ไม่เป็นไร ให้รู้ใจคนไว้ก่อน และรู้ใจคนแล้วก็หันกลับมาดูใจเรา ว่าเมื่อเรารู้ใจคนบางคน แล้วคนบางคนเนี่ยเขามีใจไม่ดี ใจเรายังดีอยู่ไหม ถ้าหากว่าคบคนบางคน และเขาต้องการผลประโยชน์จากเรา ใจเราจะยังรู้สึกดีกับเขาต่อไหม ยังไงเสีย ก็คงยังจะต้องดีต่อกันและกัน ต่อให้เขาจะคบเราด้วยความรู้สึกแบบไหน แต่เราจะต้องดีกลับไป ชาตินี้เราจะต้องมีใจที่ไม่ดีไม่ได้ ต้องดีกับทุกคนให้ได้ แต่ดีในระยะที่เหมาะสม ดีแบบไหนแล้วเราไม่เจ็บตัว ดีแบบไหนแล้วทำให้เขาไม่เป็นคนร้าย ยังไงเสีย วันนี้ไปใช้ชีวิตก็คงถึงจะไม่ได้ใจใคร แต่ก็ได้รู้ใจคน แล้วก็หันกลับมามองใจตน ถ้าใจเราร้าย แสดงว่าเราเป็นคนไม่ดี ต่อให้เจอคนไม่ดี ใจเรายังจะต้องดี เจอคนร้าย ใจเราจะต้องไม่ร้าย วันนี้ขอให้ไปใช้ชีวิตไม่ได้ใจใครก็รู้ใจคน และที่สำคัญต้องรู้ใจตน ว่าใจเราชาตินี้ต้องไม่ดีไม่ได้